เพื่อนๆสมาชิกครับ ใครที่ตามหา Isuzu Dmax ราคาน่าสนใจถูกที่สุดในเว็บ เครื่อง 1.9 Ddi Z Hilander ปี 2016 ไมล์ 120,000 กว่ากิโลครับ ประวัติมือเดียวป้ายแดงลำดับแรกเลยนะครับผม คันนี้สีดำสวยใสครับ เดิมๆทั้งลำนะครับ เปลี่ยนมาแค่ล้อแม็กนะครับ แต่ยกสูงจากโรงงานเหมือนเดิมครับ ยางเต็มๆขับได้ยาวๆเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ เดิมๆสวยๆเลยนะครับ ใครสนใจราคาต้องบอกว่าไม่มีอีกแล้วครับ เพื่อนๆสมาชิก ลองไปเช็คไปค้นไปดูเลย ในตลาดเขาขายกันอยู่ประมาณ 5 ไปปลายๆถึง 6 ต้นๆ เพราะอะไรเพราะเป็นเกียร์ Auto 4 ประตู Highlander ปี 2016 ไม่มีแล้วครับ ตัวนี้ 400,000 กว่าๆเองนะฮะเพื่อนๆ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ที่นี่ครับเป็นศูนย์รวมรถคัดเฉพาะรถมือเดียวครับ และที่สำคัญนะครับจะปรับราคาให้สอดคล้องกับตลาดถูกกว่าตลาดประมาณ 10-15% ครับ ที่นี่เจ๊เข้าใจดีนะครับเฮียเข้าใจดีนะฮะมาพูดคุยกันนะครับ รถมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศ ราคา 479,000 บาท เป็นราคาที่น่าสนใจ ปรับลดลงมาให้กับสมาชิกก็ได้เข้าถึงได้ง่าย ๆ จัดไฟแนนซ์เครดิตดีก็0 บาทครับ ไม่มีค่าใด ๆ ทั้งสิ้น จัดให้ทุกจังหวัดเลย วิ่งเซ็นสัญญาได้หลายจังหวัดเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ หรือว่าซื้อสดเนี่ยมาพูดคุยต่อรองราคากันได้ ส่งถึงหน้าบ้านให้เลยนะฮะเพราะว่าที่นี่เขาดูแลกันหมดเลย เหนือใต้ออกตกส่งรถมาให้แล้วนะครับ รถจอดอยู่ลาดพร้าว 71 ใครอยู่ใกล้ไปทดลองขับไปดูตัวจริง ส่วนใครอยู่ไกลไม่ต้องห่วงครับ มีบริการวิดีโอคอลให้ดูนัดหมายเวลาวิดีโอเต็มๆเลย ครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมงดูเอาให้สุด แล้วค่อยจอง ที่นี่จองขั้นต่ำเพียงแค่ 1,000 บาทเพื่อนๆ แต่ถ้าเอาแน่นอนชัวร์ๆคุณก็มาดูเลย หรือถ้าคุณบอกว่ามั่นใจในมาตรฐานเนี่ยต้องบอกว่าที่นี่ในช่องของเราการันตีร้านนี้เหมือนกันครับว่าเขาคัดรถที่ดีมาให้แล้วครับ อย่างไรก็ตามนะครับ รถคันนี้ต้องบอกว่าราคาถูกมากๆ ใครสนใจรีบด่วนๆ ขอคนพร้อมครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์มาพูดคุยกันครับ 0885845375 ครับ D-Max 4 ประตูเกียร์ Auto ตัวนี้น่าสนใจเลยเดียวครับ ถือว่าเป็นหนึ่ง rare item ที่ต้องเก็บเลยนะเพื่อนๆสมาชิก